สวัสดีครับ พบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับ บอกเลยวันนี้มีรถ เจ็ด ที่นั่งนะครับ สวยมากนะครับ มีทั้งชุดแต่งจากโรงงาน แล้วก็มีแม็กจัดทรงให้หมดแล้วนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure ไทยรุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Elegant นะครับ ปี สองพันเจ็ด ตัวสุดท้าย บอกเลยว่าถ้าหารถครอบครัวสภาพดีๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ วิล นะครับ ราคาที่ขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ข้าม สองแสน เดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวครับว่ารถสวยขนาดไหน
รถเข้าใหม่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายเลยของไทยรุ่งนะครับ ถ้าหารถครอบครัวสภาพดีๆนะครับ ไม่ควรพลาด ได้สีดำเดิมนะครับ หล่อๆดุๆ มีชุดแต่งจากโรงงานให้พร้อมนะครับ ที่สำคัญมีแม็กขอบ ยี่สิบ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ของ Maxxis สวยมากนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure Elegant นะครับ ปี สองพันเจ็ด โฉมสุดท้ายของไทยรุ่งนะครับ ที่ว่าหายากๆเลยนะครับ สวยมาก ที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ วิล นะครับ ท็อปสุดของรุ่นเลย สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะครับ ยางอะไหล่อยู่ข้างใต้ท้องรถ ตัวหนังสือนะครับ Adventure Elegant นะครับ ได้เป็นสีดำหล่อๆดุๆเลย ราคานะครับ ไม่ข้าม สองแสน คันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ตัวหนังสือนะครับ โฟร์ วิล ยังอยู่ครบ สัญลักษณ์ตาไทยรุ่งนะครับ ชุดแต่งรอบคัน สีสัน เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมาก ไฟหน้าขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ ทั้งสี่ดวงเลย มีแคลรี่บอยแหลกหลังคาให้นะครับ สวยๆ เดี๋ยวมาดูภายใน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยมาก ไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ แอร์เป็นช่องหลุมแล้ว ภายในลายไม้พวงมาลัยสวย เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ระบบ โฟร์ วิล นะครับ สี่ เอช สี่ แอล ใช้ได้ครบหมด ภายในลายไม้หมดนะครับ สวยมาก คันนี้ เบาะแถวสองนะครับ เช่นเดียวกัน พรมเดิมยังอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ พรมเดิมนี่นะครับ อยู่ครบหมด เบาะแถวสามนะครับ เช่นเดียวกัน แอร์มีสองตอนหนาวทั้งคันนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของข้างใต้ท้องรถ แห้งๆด้านๆไม่มีสนิมนะครับ รถไม่เคยใช้งานหนักเลย คันนี้ เดี๋ยวพามาชมส่วนของท้ายรถนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกเดิมนะครับ ร่องน้ำเดิมๆหมด น็อตฝาท้ายไม่มีขยับ ร่องน้ำเดิมทั้งคู่นะครับ หมวกเดิมๆ รถบอดี้เดิมหมดนะครับ ภายในนะครับ อันนี้เป็นเบาะแถวสาม สามารถพับขนของได้นะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติด เครื่องเดินนิ่งๆเลย เดี๋ยวมาดูระบบแอร์นะครับ นี่นะครับ ลมแรงแอร์หนาวมาก เปิดเลยครึ่งมานิดเดียวนะครับ วิทยุใช้งานได้ครบหมด แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบ เกียร์ โฟร์ วิว นะครับ ใช้ได้หมดเลย จะเป็นขับสองธรรมดา เลือกมาขับสี่ High สี่ Low นะครับ เลือกได้หมดนะครับ แล้วก็ขับกลับมาสองก็เลือกได้เช่นเดียวกัน ถ้าสงสัยระบบเกียร์โฟร์นะครับ ให้มาอ่านที่บังแดดคนขับจะมีวิธีการบอกทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ ไม่มีแตกหัก สมบูรณ์มากครับ รถคันนี้ เดี๋ยวพามาชมส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องอันนี้เป็นเลขคานเดิม แผ่นเพจเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ลอนเดิมๆหมด เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ สามพัน นะครับ นี่นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับ ไม่พ่นเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์มาก แล้วก็รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เดิมๆเลย สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ บอกเลยว่า คันนี้สวยมากนะครับ ที่สำคัญประวัติดีเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดียวเลย หล่อๆ ดุๆ จัดทรงให้หมดแล้วทั้งแม็กทั้งยางชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะครับ ราคาที่ขายนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ไม่ข้าม สองแสน นะครับ ดูรถพระรามสองกทม ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ